สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ เราไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้วใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ 9 ปีนั่นเองที่คบกันมา
อืม
9 ปีแล้วนะ
อืม
ทำไม
อย่ามาถ่าย
ไม่เห็นก็เห็นหน้าเขาเนี่ย กลัวออกกล้องเหลือเกินอ่ะออกแค่ผมอ่ะ
อย่า
น่ะดูดีดุดุเออไม่ต้องดุด้วยอ่ะ เออไม่ต้องดุด้วยอ่ะ เออใช่สิ
อย่ามาใช่สิใส่รองเท้าจะได้ไปเนี่ย
เนี่ยเห็นว่าดุเนี่ยใส่รองเท้าอะไรเนี่ย
เท้าที่เพ้นไงถามอะไรไม่รู้
เอ้า
ก็บอกไปแล้วจะมาถามอีก
เขาใส่รองเท้าอะไรดีแล้วว่ะอันนั้นกับอันนี้
เรื่องของเธอดิ
เอาก็ช่วยออกความคิดหน่อย
สมองคิดเองดิ ใส่เท้าแตะ
ไม่เอา
น่ะเห็นป่ะพอบอกก็ไม่เอา
ใครจะใส่รองเท้าแตะไปเที่ยวไปห้าง
เอ้า เยอะแยะเมื่อก่อนยังใส่เลยทำไมเดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้เหรอ
เอาก็เขามีรองเท้าเยอะแยะยังไม่ได้ใช้เลยเขาก็อยากใช้
ก็ใช้สิ
นี่ใส่คู่นี้ไปดีกว่าไปเลยปะถามอะไรไม่เคยได้
คุยกับใคร คุยกับใครอ่ะ
คุยกันเลยนี่แหละ
ก็ใส่ก็ใส่ไปดีจะมาถามทำไม
ก็ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยก็ไม่ได้วันนี้เราพาไปกินอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละข้างทางพวกโฮเด้งอะไรเงี้ย
แต่งชุดเนี่ยนะ
โฮเด้งอร่อยสุดแล้ว
อ๋อเด้งกินเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้มันครบรอบ9 ป
อาหารีชาววังโฮเด้งอ่ะ
จริงเปล่า
โฮเด้งอ่ะ
ก็ได้ไปดิโหชอบกินชอบกินถือหน่อยดิจะใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าอยู่ไม่เห็นไงเนี่ย
ดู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 
อย่ามาดู วันนี้ผมจะรับหน้าที่ถ่ายคลิปถ่ายรูปให้พี่แก1วันนะฮะ1วันเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นครั้งนี้ไม่มีแล้วนี่คนใช้ครับที่บ้านคนใช้เดี๋ยวสั่งให้แบบว่าฟังนะ เดี๋ยวสั่งให้ปิดประตูแล้วเฝ้าบ้านหน่อยเฝ้าบ้านดีๆนะไปแล้วโอเคนะไปแล้วนะเจอกัน <laughs> แก ล็อกประตูล็อกประตู <laughs> มันไม่เปิดดีๆเนี่ย
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดรถอะเอ้าเอาไปกล้อง
โอ้ขับรถหนีทำไม
ไม่ได้ขับเมื่อกี้เผลอเท้ามันเผลอไปปล่อยคันเร่งมันก็เลยขยับ
อ๋ออุ้ย วันนี้จะกินอะไร
อะไรก็ได้ไม่มีตังค์เธอเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ เอ๊วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะ
ไม่มี ทักอย่างอะ ไม่มีทักอย่างอะ คุณค่าทางสิ่งของมันน้อยไปน้องแต่พี่จะซื้อ AirPods ให้อันหนึ่งอยากได้ AirPods ไม่ใช่เหรอ
โห โหซื้อเครื่องบินเลยเหรอ airport
เครื่องบินเลย
โอ้โหสนามบินเลยเหรอ
ใช่
ว้าวรวยจังเลย
ซื้อให้ แทนหูฟังนะหูฟังไร้สายไม่เอานะเอาเป็นซื้อสนามเครื่องบินนะใช่ว่าซื้อให้แน่ใจนะ
โอเค ฮะ
แน่ใจนะว่าจะเอาสนามเครื่องบินโอเค
ซื้ออะไรแปลกประหลาดป่ะเนี่ยแล้วก่อนอื่นจะพาไปกินอะไร
อยากกินอะไรล่ะจะไปกินที่ข้างในหรือว่าจะหากินแถวนี้หาข้าวกินก่อนนะ
ข้างในคือที่ไหนอะไม่กล่าว
ในกะ
เธอจะพาเขาไปกินอะไร
โฮเด้ง
โกเด้งที่ห้างเนี่ยนะเขาอยากกิน Nice to meet you อะได้ไหม
โฮเด้งเหมือนกันมีลูกชิ้นเนื้ออยู่เนื้อเหมือนกันมีลูกชิ้นหมูด้วยเด้งๆอร่อย
ไม่เอาอยากกิน Nice to meet you
นะถึงไม่อยู่แปลว่าแล้วเจอกันนะโอเคก็แล้วเจอกัน
ไม่บอกว่ายินดีที่ได้พบไม่ใช่หรอ
ไม่แล้วเจอกันนะ
ยินดีที่ได้รู้จักกันประมาณนั้น
นี่ได้รู้จักนะ ที่นี่สวยนะ
หมายถึงเขาเหรอ
ห้าง ดูดิจัดมีหญ้ามีอะไรเต็มไปหมดเลย
Nice to meet you นี่เป็นร้านเนื้อที่ชอบมากที่สุดเลยแต่ว่านานๆทีจะกินเพราะว่ามันแพงมากแต่มีช่วงหนึ่งที่มากินแรกๆนี่แบบเธอพามากินบ่อยมากเลยเพราะว่าช่วงนั้นกำลังเห่อวันนี้เขาสวยไหม ไม่มีสัญญาณตอบรับวันนี้เขาสวยไหม
อะไรนะ วิวสวยอยู่พวกตึกพวกอะไรสวยสวย
นี่นะคะหลังจากที่เรากิน Nice to meet you ก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยก็นี่เป็นของขวัญอะไร
วันเกิด
ของขวัญวันครบรอบ9 ปีแล้วเธอเขาก็ถามเธอแล้วอยากได้อะไรก็ไม่เอาอยากได้อะไร
ไม่อยากได้เลย
แต่เขามีของให้ด้วย
ไม่เอา <laughs> มีอะไรไม่เอา
มีให้แป๊บหนึ่ง
อะไร
<laughs> อ้าวโอ
ใคร้กินอะไรวะ
ก็ไปแวบดูหนังมาค่ะเรื่องจระเข้แล้วป๊อปคอร์นมาลดราคาค่ะ39 บาทโอ้กินตั้งแต่โรงหนังยังกินไม่หยุดเนี่ยซื้อ2 กล่องไงไว้กินหมดไปกล่องนึงแล้วเหลือกล่องนึง
พนักงานเขาขอเลยให้
ใช่เหรอใช่เหรอมั่วเลย
ใช่ พนักงานเขาบอกว่าป๊อปคอร์นมันไม่พอก็เลยให้เขากินไปแบ่งเขากิน
เขาโละขาย39บาท
มันเยอะ19 บาทได้2 กล่องก็เลยแจกพนักงานไปกล่องนึง
ไงต่อ
<laughs> ออกกลับบ้านแล้วถ่ายคลิปได้แป๊บเดียวถ่ายรูปได้หน่อยเดียวเราอ้วนก็เลยไม่ถ่าย
<laughs> ก็ใช่แหละช่วงนี้อ้วน
อ้วนทุกช่วงอ่ะ
อ้าวเขากำลังไปเทรนเนอร์อยู่นี่ไงพยายามอยู่ก็ว่าเขาดูดิเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ข้างหูเนี่ย
ใครเคี้ยวก็ไม่รู้
ใครแล้วก็มีอยู่คนเดียว
ก็ดูคลิปอยู่ไงมันกินป๊อปคอร์นน่าอร่อยเลยยา
<laughs> ไม่อยากปิดเลยอ่ะ
คือมาจะให้คลิปมันยืดเหรอ
ใช่นี่เป็นคลิปครบรอบ9
ยืดไหน
ปีของเราเลยนะ9 ปีเลยนะเราทำ YouTube มากี่ปี6 7 8 ปี
มั่วเธอทำได้3 ปีเอง
เขานะ4แล้ว4 5แล้วก็อันนั้นน่ะเราทำตั้งแต่มา มหาลัยอะเขาอะนะเขาอะทำตั้งแต่มหาลัยเราเลยมหาลัยมาหลายปีแล้วนะ
กินป๊อปคอร์นจนปากแห้งหมดแล้วเนี่ย
ไม่อยากปิด
ก็ถ่ายไปละถืองั้นแหละทั้งคืนถือไป
จะดีอ่ะ
ถือไปเลย
คลิปก็ไม่ค่อยลงไม่รู้จะถ่ายอะไรเอ้า
ไม่ถ่ายเองอะถ่ายอะไรก็ได้ยูทูบเบอร์เราเป็นยูทูบเบอร์นะเว้ย
งั้นเดี๋ยวไปถ่ายตอนไป train ดีกว่าก็รู้แต่นี้เขาไม่ยอมออกกล้องอ่ะก็จะให้ออกคนเดียวนี่ไงถ่ายแล้วนี่
เรียกว่าพอออกกล้องทีปุ๊บ
โดนด่าปุ๊บ
เท่เลยอะ
เฟลอ๋อแบบทำให้แบบทุกคนเฮ้ยพี่ไว้ผมลงนี่หว่างั้นก็รอประมาณ
ใช่
2-3 ปีก็จะได้เจอไว้ออกกล้องนะคะทุกคน
ไม่ถึงไม่นานนี้แหละ
คือตอนนี้พวกเราสมัครเทรนเนอร์ไว้แล้วนะคะปีหนึ่งคือเราไม่สามารถบังคับตัวเองได้ค่ะให้เทรนเนอร์มาบังคับแต่วันนี้เราไปกินปิ้งย่างมาทุกคนรู้แฟนคลับรู้เทรนเนอร์ไม่รู้
ใช่ แล้วก็ เนื้อเรากินไม่เยอะด้วยนะ
มีหมู3ชั้นด้วยนะ
กินเนื้อไปแค่เอาง่ายว่าไม่ถึงสเต็กชิ้นหนึ่งอะอิ่มงงมาก
อาหารเกาหลีก็อย่างนี้แหละจะเลี่ยนๆหน่อยแต่ร้านนี้อร่อยมากแม่
อาจจะเพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้กินข้าวมั้ง
ร้านนี้อร่อยมากให้เรากินไปมื้อเดียวเองนะเนี่ยก็
ก็งงว่ากินที่เราสั่งมาเอาตรงนะสเต็กชิ้นหนึ่งกับเทียบกับสเต็กชิ้นหนึ่งกับเนื้อชิ้นหนึ่งอะอิ่มอะแต่หมายถึงว่าสองคนนะไม่ใช่คนเดียวแปลกเนาะ
นั่นนี่นั่นนี่
ไม่อิ่มไม่รู้เมื่อเช้าก็กินน้ำมากินโค้กเหรอ
โค้กด้วย
แต่โค้กเราก็
แต่เธอกินมาม่าด้วยนะ
แก้วเดียวเอง มาม่าเขากินไปทีละคำสองคำมันแล้วก็อิ่มเลย
เธอแวะหมูกระทะ
เมื่อจะปิดคลิปเนี่ย
เมื่อก่อนถ้าเป็นปีแรกๆเราก็คงไปกินหมูกระทะหลังเลิกเรียนแต่ตอนนี้เราอยู่ในวัยทำงานแล้ว
ปิดคลิป โอ้ย
แต่ว่ายังไม่เคยไปเที่ยวแบบไกลเลย
ปิดคลิปโอ้ยปิดคลิป
โอเคสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตปิดคลิปก่อนเพราะว่ามีคนบอกให้ปิดคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ